สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ นี่คือ ICT Genius9 นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern 9 TV นะครับ คุณผู้ชมครับ โทรศัพท์มือถือโนเกียเนี่ยเขาใช้ระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows นะครับอยู่ภายใน ล่าสุดสิ่งที่อยู่ภายในนี้ มันออกมาฮุบกิจการของโนเกียไปเรียบร้อยแล้วครับ นับเป็นข่าวใหญ่ครับสำหรับวงการไอทีเมื่อบริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ Microsoft เจ้าของระบบปฏิบัติการ Windows ประกาศเข้าซื้อกิจการโนเกียผู้ผลิตมือถือรายใหญ่ยักษ์ด้วยมูลค่าสูงถึง 7,200 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ คิดเป็นเงินไทย 200,000 ล้านบาท จากดีลนี้นะครับ Microsoft จะได้สิทธิบัตรทรัพย์สิน และก็ทรัพยากรบุคคลฝ่ายผลิตอุปกรณ์มือถือจากโนเกียนะครับ แต่โนเกียยังเหลือธุรกิจอีก 3 ส่วนที่ยังทำเองครับ ก็คือด้าน network ด้านระบบแผนที่ที่ชื่อ Here Maps แล้วก็ด้าน Advanced Technology นะครับหลายคนที่ถือมือถือโนเกียก็เลยสงสัยนะว่าเอออนาคตโนเกียเนี่ยจะโดนลบแบรนด์ออกไปหรือไม่คำตอบคือไม่นะครับ เพราะว่า Microsoft ยังคงชื่อแบรนด์โนเกียไว้ ไม่เฉพาะกับสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ฟีเจอร์โฟนตระกูลอาชา Microsoft ก็รับปากจะทำต่อครับ หลังจากจบดีลปาฏิหาริย์ครั้งนี้ครับ CEO หัวหอกของโนเกียอย่างคุณสตีเฟน อีลอปย้ายกลับไปดำรงตำแหน่งใน Microsoft ทันทีครับ ซึ่งอดีตเนี่ยคุณสตีเฟน อีลอปเดิมเนี่ยนะครับเคยทำงานอยู่กับ Microsoft อยู่แล้วครับ ก่อนจะมาเป็น CEO ของโนเกียตั้งแต่ปี 2010 งานนี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือโทรศัพท์มือถือที่ดีขึ้นครับ เพราะว่าโนเกียเองเก่งด้านผลิตตัวเครื่องอยู่แล้ว จากนี้ไปคนโนเกียจะสามารถล้วงตับระบบปฏิบัติการ Windows Phone ได้เต็มๆ และ Microsoft จะกลายเป็นผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ครบวงจร เหมือนดังที่คู่แข่งอย่าง Google มีกิจการ Motorola และ Apple ซึ่งสามารถผลิตสินค้าของตัวเองได้อยู่แล้วครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน Shazam หลายครั้งที่เราได้ยินเพลงเพราะๆ แต่ไม่รู้ว่าเพลงนั้นมันคือเพลงอะไร ชื่ออะไรใครร้อง Shazam เป็นแอปช่วย search หาเพลง จากเสียงในบรรยากาศที่คุณได้ยิน โดยข้อดีของแอปนี้คือ สามารถค้นหาชื่อเพลงได้หลากหลายภาษามากๆ แถมรองรับการค้นหาเพลงไทยด้วย วิธีการใช้งานเพียงแค่เปิดแอป แล้วกดที่ปุ่มสัญลักษณ์ของแอปตรงกลาง แล้วนำมือถือไปใกล้จุดกำเนิดเสียงให้ได้มากที่สุด จากนั้นเปิดทิ้งไว้ประมาณ 10 วินาที ผลที่ได้คุณจะได้ทั้งชื่อเพลงและชื่อนักร้อง นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เก๋ๆ อย่าง My Tracks ที่เป็นบันทึก History ของเพลงที่เราเคยเอาแอปนี้ไปฟังมา โหลดฟรีบน iOS Android และ Windows Phone IT News โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองครับ บริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ CAT ได้จัดกิจกรรม CAT พัฒนาเยาวชนครั้งที่ 1 เพื่อเสริมสร้างจินตนาการและรอยยิ้มให้กับเยาวชนตัวน้อยๆ จากชุมชนเคหะหลักสี่และชุมชนเลียบคลองเปรมประชากร โดยคุณธีรพงศ์กุศลชู ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ CAT และพี่ๆ CAT อาสา ร่วมกับวิทยากรได้ร่วมกันเปิดตัวกิจกรรมขึ้น ณอาคารสำนักงานใหญ่ CAT ถนนแจ้งวัฒนะ โดยกิจกรรมต่างๆของ CAT พัฒนาเยาวชน มุ่งเน้นการสร้างเสริมความรู้และจริยธรรมให้กับเด็กๆ ทั้งการเล่านิทานปลูกฝังคุณธรรม โดยน้ำเมฆแห่งสำนักพิมพ์ก้อนเมฆและยังเปิดโลกศิลปะให้เด็กๆ ได้สนุกกับการสร้างรูปการ์ตูนแนะนำตัวเอง ช่วยฝึกทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ และอยู่ร่วมกันในสังคมที่แตกต่าง โดยมีพี่ๆแคทอาสา ร่วมดูแลอย่างใกล้ชิด งานนี้นอกจากได้รับความสนุกสนานและภาคภูมิใจกับผลงานศิลปะจากฝีมือของตัวเองแล้ว น้องๆ ยังได้รับของรางวัลที่พี่ๆแคทอาสาใจดีมอบให้มามากมายสำหรับแคทพัฒนาเยาวชน ถือเป็นกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชน ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมต่อเนื่องอีก 5 ครั้งจนถึงสิ้นปีนี้ โดยครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้ ติดตามรายละเอียดกิจกรรมของ Cat CSR ได้ที่ facebook.com/009catcsr หลายคนเห็นตัวเลข 200,000 ล้านในการเข้าซื้อกิจการโนเกียของ Microsoft แล้วก็ตกใจนะครับว่า เอ๊ะทำไมฝรั่งนี่จ่ายเงินกันแพงจังเลยในการซื้อกิจการ เขาซื้อคุณค่าของแบรนด์ หรือความเชื่อมั่นในตราสินค้าไงล่ะครับ สวัสดีครับ